ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็ โอ้ย สวัสดีตอนเย็นครับ มา <laughs> โอ้ยคิดว่าจะหันหลังไงตั้งนานไม่หันมาเลย
น้องเอ้ย
โอ้ย
ฮะ
มาหาเสียศูนย์ครับผม
น้องไม่มัดตัวมาเมื่อเกียน
โอ้
ก็เลย
ฮะ
ก็เลย
ตักซื้อน้อยมุย
การ การนะ
บ้านตะมือกันนะ
อ๋อ
บานตู้ตุนมือรถ
ไม่โคก็เลย
ตักซื้อน้อย มัดตัวมาเมื่อ
โอ้อะไรไทยเกียงมือตรงมือนี่มันเมยเนาะ อ๋อ เกียงน่ะ เกียง
เซลลูนอยของแท้
อืม
หกพัน ห้ำมาเมินมุย
เออคือเนาะ
อืม เรามาอยู่กับเสียศูนย์ครับนี่กับข้าวครับต้องการกับข้าวอะไรเยอะแยะเลยมากมาย
ว่า เราเฮ้ย
โอ้มาอีกแล้ว
ลุย
รางวัล
วันก็มาอีกแล้วครับ
เออรางวัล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 อีกแล้ว
อืม อืม รางวัลและรางวัล
เป็นมิลเลเลยเรียกว่าตีอือแน่นอน
รางวัลรางวัลรางวัล
กับข้าวอะไรเยอะแยะแท้
โอ้
นี่สั่ง
กับข้าว
อืม
เจสุนนะไม่ต้องไปขับแมคโครไม่ต้องไปอะไรดอกอยู่ขายแต่กับข้าวนี่ก็
อืม เนี่ยออเดอร์
เออนั่นแหละ เออขายแต่กับข้าวนี่อันนี้เท่าไหร่นี่แปดสิบบาทหรือร้อยสิบบาท
ถุงละสามสิบ
ถุงละสามสิบ
ดูอ่ะ
ถุงละสามสิบสามสามถุงร้อย
อ่า
หกร้อย
สามถุงเก้าสิบบาทเนี่ยเนาะ
ใช่ไหม เอาแล้วทำไมเขียนตั้งร้อยสิบบาท
โม่เลยบาลอตเตอรี่โม่
โอ้ติดกับลูกตะเล็กโอ้ย
ฮ่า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 
ตึง
ฮ่า
เปิดปึ้งปึ้งกับเมื่อหน้าเตรานะมุยนะ
เออตีวัวละกำดับชนะมาติดปากน้ำนอง
เราฟลักได้เลยที่โอ้
เอ อ
อาลิเตรากิโยตุมอน
โอ้ดีเลยโอ้ยเดี๋ยวน้องเล็กเตราเนาะ กินด้วยเล็กเตราโอ้ยน้ำน้อง
น่าจะได้เพิ่มจะเลย
โอ้พอเฮ้ย
เย้ไรหมดพอ
เดี๋ยวเราบ้านใจต่างกันรังตักเพิ่มไปนะบ้า
แอะแอะแอะกีตาร์สลาเฮ้ยดับไปเลย
อืม
รถเองไง
มาเลยจ่ายตังค์สั้น
อืม
ลานี่ มาแล้ว
บ้านเลยเอ้ยดู ฮะ
รู้นี่ฮะ
บ้านเลยเอ้ยเลย
ปรับเต้รางวัลที่หนึ่งปรับมันเลยหรอ
กี่ไอ้เตราไอ้ต้องทิ้งตามกี่
อ่าแต่จริงจังเลย
เอ
แต่เต็มเลยปรับเลยไหมอ่ะได้คอยจะรู้
อ
โอ้ยชนะแบบนั้นป่ะ
เอ้ย
เออ
เราแม่
โอ้
เราเป็น
มากลมก็โยหน่อยโยมาแบน
ไม่กี่ตัวเลขมือตาหนึ่งเลย
ตะเลิดละเงียเฮ้ยหนู
อ๋อนู่นรถน้ำแข็งนี่ขับตามไทยจานชายดู
ฮะ ไทย
รถพ่วงรถพ่วง
โอ้ทุกวันนี้น้ำแข็งก็ใช้รถพ่วงเลยสองหัว
อ่า
<laughs>
วีเมาตูมมันก็ คิดกี่หนาว เมา
โอ้มานั่งปุ๊บก็เอากับข้าวมาให้เลย เยอะแยะเลย กี่พัน หกพันคุ้มไหม ไม่คุ้ม มันก็ไม่หนักเท่าไหร่เด้ หนักไหม ตีราคาเท่าไหร่
โอ้ยน้ำมันช่วงนี้เนาะ
งั้นแหละตีเท่าไหร่อ่ะ
ฮะ
ตีเท่าไหร่อ่ะ เออมันต้องอยู่
ไม่รู้ว่ามันอยู่จุดไหน
มันต้องรู้เขตด้วยเนาะ ถ้ารู้เขตถึงจะรู้แต่มันไม่ถึงมันกรุงเทพหรอก
มันสี่ร้อยวาโลอ่ะ
โอ้สี่ร้อยอยู่แถวไหน
คอนผม
อยู่นครปฐม
เออ
นครปฐมก็อยู่แถวพุทธมณฑลนั่นแหละ
เนาะ
เออ
นี่คิดยังไง เราคิดยังไงล่ะ
กิโลเลยเนาะ
โลละ
กิโลละสี่สิบบาท
โลสี่สิบบาท คูณสี่ร้อยเนาะ
หมื่นหก
เอ๊ะ คุยหัวเราะแก๊กๆมีความสุข
ปรังยายซิมโปรยเนาะปรัง
เดี๋ยวยอกกิมเฮาปรังตีจานูคำไม่เรียกฝรั่งหรอก
ก็คือตาหนุกันเจเจมาลูก เยอะตากันวัสดุก่อสร้างแค่เจเจนะ
อ๋อ
บาม
เคนตุยตุยเนาะ
เคตู้เนาะสามตันเนี่ยเมียน
แปลแต่แปลว่าแปลแต่กีดาไดมทมเนาะ
ประมาณ นี่ประมาณตันกว่าสองตันนี่แหละเวลายกอ่ะมันเป็นไอ
อืม
อ่าอ่าเสีย เรียกว่าไฟเบอร์อ่ะ
หน่อย
อ่าแต่ว่ามันมันไม่หนักเลยแต่ว่ามันใหญ่ต้องเลอะเลยเงียบตู้ตู้คอนเทนเนอร์
อืม
เอ้ยในเม่นผู้ลวกของเตอ
อ่ะ
ลูกค่ะ
มันตะมอน
นี่นี่นั่นก็มือตัวอ้อยลิงอย่างคนเมงจะได้นี่ อ้อยแกก็ตรูดมาดาเตียดิ
ลายเอ้ยตะโรด
นี่แต่เจ้าเอง นี่ปนาแกงทวงนี่
เออ
แต่ตัวทวงด้วยก็ผมรู้จักตำรวจผมไม่กลัวหรอก
ผมดูจังนะเราเรามองรอยเนี่ยซีหอยเนาะ
เออ เออ โอ
จบ้ติ๊กมัน
อ่าลองทามือเวียตู้ประมาณโนบานเอา หมื่น ฮะ
ก็ตีเป็นกิโลอย่าง เสียตินเขาว่าแหละ
ร้อยสี่สิบ
อืม
ร้อยสี่สิบเบอร์เบอร์ถ้าร้อยสี่สิบก็ สี่ร้อยกิโลก็หมื่นสี่หน่อย เอ้ย
หมื่นหก
ไหนหมื่นหกหน่อย อืม โอ้โอ้ย ตีบาทากิโยมาเจริญว่ามาหกโลก็ดบโลเธอตรหบดบโล เลียกาแต่กำปีเตอ
เอ้ยเนาะจองมานคนทีมงานดำซิงระเบิด
ใจ
อืม
ที่อยากได้ของดำซิ่งดินระเบิด
ได้ อ่า
โอ้ แปลว่าชื่อเสียงรื่อเรืองไปจนฝรั่งรู้จักนี่ไม่ใช่ธรรมดาเด้นี่ ไม่ใช่ธรรมดาเด้ฝรั่งรู้จักนี่ ฝรั่งรู้จักไหมเสี่ยสุน <laughs> เสี่ยสุนทุนเยอะ มีรถดำสองคัน <laughs> โอ้ไม่สองหรอกมีสาม จะจ้างไปทางสามจะเอาคันเท่าไร
พันละหมื่นห้าหมื่นหก
คันละหมื่นห้าหมื่นหก เอาผมตีไปรถดำทวิ่งประมาณสี่ร้อยกิโลผมตีไปน้ำมันหมดประมาณสามพัน ไปกลับ
ไม่อยู่หรอก
ฮะ
ไม่อยู่หรอก
อยู่
ต้องเมียนเป็นกลุ่มมองเนาะโต
เต้นจะไปยากไรเต้นเนาะเอาไอ้ไอ้แงงเขียวๆว่าไอ้ไอ้ไอ้อะไรเขียวๆนั่นน่ะ ก็มัดดีๆมามันจะไปอะไรมัน
ทำคนนานเนาะ
<laughs>
อาจารย์ชายที่บอตัว
ไหน
นะ รับจ้างทำไหม
เอ๊ะก็ลุงลูกน้องก็มีใบขับขี่ทุกคนแหละดิ
ไม่รู้เส้นทางเนาะ
โอ้นครปฐมพุทธมณฑล
อาจารย์ชาย มืออาชีพเนาะรู้ว่าตรงไหน
จะ
ทางด่วนทางลัดทางลดเนาะ
จะไปทางลัดอะไรก็วิ่งตรงไปเลยแล้ว
อ่า
ไม่ต้องลัด
หรือรับจ็อบหน่อยวะ ขับให้หน่อย
<laughs>
อ๋อปลาเราเนาะ เออ
ตอนตอนนี้น่ะ ไม่อยากจะพูดเลยตอนนี้น่ะ ขณะแต่ขับปิกอัพยังขี้เกียจเข้าเกียร์แล้ว <laughs> ยังทุกวันนี้ยังอยากได้เกียร์ออโต้อยู่
งานนางทอมไอ้หมอ
ไปส่งลูกไปจันทร์แต่ละทีเนี่ยโอ้ยชนะเปลี่ยนแต่เกียร์จน อยากได้รถเกียร์ออโต้แล้วทุกวันนี้นะ รถปิกอัพนะ ก็สู้ให้ลูกมันเรียนจบก่อน สู้ให้ลูกมันเรียนจบแล้วก็ ขยับขยายหาเกียร์ออโต้มาขับ โอ้ เอฟ ซี ครับถ้าเขาเหมาหกล้อไปกรุงเทพนี่คิดราคาเท่าไหร่ถึงจะคุ้มครับคอมเมนต์มาด้วยครับผม กับคลิปนี้ bye bye ครับ